มาจะไปสวัสดีครับมาอยู่กับช่องสวัสดีครับ มี ทีมงานกันใหม่ครับไม่ใช่ทีมงานพี่ครับพี่ แนะนำชื่อหน่อยครับ
ไม่แนะนำครับ ผมผมเป็นทีมงานที่ไร้สาระมากเลยครับ
ควาย
ตามมานี่นะครับ
เร็วเร็วเลยเอาเอาเอาแนะนำชื่อก่อน
ไม่ให้ครับ ผมไม่แนะนำชื่อครับ
นนท์อ๋อ แนะนำชื่อ เขาชื่อว่านนท์นะครับ
ผม เลขมาตรงนี้นะครับ แล้วจะเห็นรูปนะครับ
ครับ ครับ อะไรครับ
รูป
รูปอีปาลิน่าเหรอครับ
มานี่มานี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปเสิร์ชก่อน
ครับ
ผมเดินช้าปะเนี่ย เดินโคตรช้าเลย
ไม่ครับ แค่แรกครับ ขึ้นเลย เอาไม่บอกแต่เลย
ทางครับผิดทางครับผิดทางครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีบันไดล่องหนเย็น
อ๋อ มันได้ลองผล
ครับ ผมผ่านมาแล้วนะครับ โคตรง่ายเลยครับ
โอ้คนง่ายเลย เพราะว่ามันมีแสงมันมีแสง มันมีแสง มันมีแสง แต่ถ้าใกล้มันมันจะมองไม่เห็น
ผมโคตร easy เลยนะครับ
easy จริงๆอ่ะน้องๆ
ดูดิครับ
เอา
เอาไม่มีบล็อกเหรอ
เฮีย
เออยังได้แล้ว ตามมานี่นะครับ ผมจะไปพาไปอีกอันนึงนะครับ
ครับ
ทีมงานเดี๋ยวนี้นะครับ
ทีมงานคนใหม่
มานี่นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ
ทีมงานคนใหม่พาไปดีๆเลย
อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ไปแล้วครับ
น้อย
ไปตรงนี้ครับ ขึ้นขึ้นไปนะครับ แล้วเห็นจะเห็นรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็โดดดิ
ดูตรงเพื่ออะไรอ่ะ อ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี่ขึ้นมายอดเขา
รูปถ่ายควายอ่ะ
นี่ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ
โอ้ดูเอาเอาไว้ดูควายไหม
แล้วก็ตกลงมาตรงนี้นะครับ
ครับ
เราจะเห็นบล็อกอันนี้นะครับ คุณเก็บแล้วคุณต้องมาอีกตรงนี้นะครับ เพื่อ
เก็บแล้วมีอะไรครับไม่มีอะไรเลยครับ ปาลินาเหรอ
ใช่ครับปาลีนามันจะมีปาลีนาโผล่มาตอนเที่ยงคืนนะครับ แล้วให้คุณกระโดดตรงนี้นะครับห้าร้อยรอบนะครับ
What the fuck
แล้วแล้วกระโดดขึ้นไปข้างในไอ้ข้างบนนะครับ
Why
ถึงคุณจะได้นะครับ
ได้ได้ easy easy ครับมึง
โคตร easy เลยนะครับ เข้าได้ยังครับ
อย่างครับ
อีไก่
อะไรนะว่า
ไม่ได้ว่านะครับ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 
ว่า ว่าว่า ว่าบอส ว่าบอสว่าอะไรนะ
ไม่ได้ว่านะครับมันก็ได้
เออ
มันก็ยากอย่างนะครับ
ไหนแล้วทำไม อะไรต่อ
อยากเล่นบันไดล่องหนอีกไหมล่ะครับ ถ้าอยาก
เล่นเล่นเล่น
ตามมาครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เจ้านาย ตามมานะครับ
ไป เอามึงไปไหน
ก็กูมาตรงนี้นะ เนี่ยกระโดดยองๆนี่เนี่ยกระโดดยองๆอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่ายัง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 
เลยตามมาบันไดล่องหนฝั่งนู้นแล้ว นี่บันไดล่องหนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
คุณต้องต้องกระโดดไปห้าพันรอบนะครับ
วะ
ถึงจะถึงนะครับ
มั่วมั่วมั่ว
จริงครับไม่ไม่เชื่อแล้วผมโดดมาห้าร้อยรอบแล้ว
คุณหลอกผม
ไม่ได้หลอกคุณครับ
อยากโดนไล่ออกเหรอครับ
ไม่อยากโดนครับ แต่อยากโดนส้นตีนครับ
ตีนขี้ปะล่ะ
อยากเล่นไหมครับ อยากเอาไปชุดไปละครับ อยากอยากเอาชุดไปละ
ง้างง้างหมัดรอไว้เลย มา
เออขึ้นไปข้างบนให้สุดนะครับ เจ้านายเดี๋ยวผมไปไปนอนเล่นเกมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ้านายตามผมมามีภารกิจที่ง่ายที่สุด ตามผมมา
ทำไมมึงไม่รอกู
ตามมาที่รูป Roblox ใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับ
โอ้ แดดมันสั่งร้อนเหลือเกิน
แล้ว แล้วก็เข้าไปแล้วครับ แล้วก็ออกมานะครับ มันจะมีขึ้น แล้วก็ตึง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 อยู่นะครับ
อ๋อ แบบนี้เหรอ
แล้วก็ออกมานะครับ
ออกออก ออกแบบนี้เหรอ
อ่ะ
ออกแมป
ไม่ เออออกมาแล้วเข้าใหม่ ออกมาออกมาแล้วเข้าใหม่มันจะได้ชุดด้วย
อ๋อ เออออก ออกแล้ว
เอ้ยไปขับไปเอาชุดก่อน
กระแดนไปแต่งชุดใหม่ครับ เอ้ยอย่าอย่าอย่า
โทษ ครับ
อ้าย
อะไร
เสียเวลาบท จบแม่งเลย
ตามผมมานะครับ ผมก็ไปที่เดิมนะครับ ที่กระโดด
โอ้ยแย่ว่ะโย
ที่กระโดดที่เดิมนะครับ กระโดดสุดมันปรังปรึงปรึงบรูบรู
กลายตาอยู่แล้วเนี่ยเห็นแต่
ถึงคุณจะได้ข่าวเว้ย มันจะได้ข่าวเว้ยน้อง
ง่ายๆอ่ะ
อ่ะฮะ แค่กระโดดถึงนี่ แล้วไปเก็บให้ได้
โอ้ย
เราต้องหาครบสี่ชิ้นน้องได้สองชิ้นหนึ่ง นี่พี่ได้ครบแล้วแต่พี่ก็มาเล่นเฉยๆอ่ะฮะของน้องเหลือสองชิ้น
เหลือ เหลือ เหลืออีกสองชิ้นใช่ไหม
โอ้แม่งขึ้นไปได้แล้ว พี่ยังขึ้นไม่ได้เลย แต่พี่ได้ครบหมดแล้ว มันมีหกชิ้น
อีปงดีเลยขึ้นได้เร็ว
กินงาน ไปเก็บเลย มันจะ เก็บได้ใช่ไหม
ไม่ ไม่มีอะไร
มันมีบล็อกอยู่ แสดงว่าน้องเก็บได้แล้วตามพี่มาตามพี่มา พี่จะไปที่เอาฮึกมากเลย ที่ที่ยากที่สุด
เออทีมทีมทีมงานทีมงานพูดดีๆนะ
ที่ยากที่สุดนะครับ
โอเค
เอ้ยไม่ยากหรอกครับ แค่ตามง่ายๆครับ
ทีมงาน
เธอทำไมตามทำไมผมแต่งตัวเท่นะครับ
บางวันเขาก็ก็ไม่ถ่ายมั่งนะครับ เขาก็ก็ไม่เข้า เข้ากล้องมั่ง
ขี้เกียจ
เออใช่คนขี้เกียจเลย
มันจะมีบล็อกอยู่แถวๆนี้แหละมันอยู่ไหน
ใช่ครับ
มันอยู่ไหนวะบล็อก
ไม่รู้ว่า เพิ่งเล่น
เอ้ยนี่นี่อยู่ตรงนี้
เพิ่งเล่นเหมือนกันอะ รอเลยดิ
พี่เดินช้าจะตาย จะคิดถูก ไปหลัง
เอาไอ้
ไปข้าง
ทำทำไมทีมงานเดินเร็วกว่า กับบอสอีก
ไปข้างหลังครับไปข้างหลังครับไปข้างหลังครับ มันจะมีบล็อกอยู่ใช่ปะนี่ปะนี่ไงเก็บแล้วน้องก็ออกแล้ว
ทำไม
แล้วออกแล้วไปดูชุดดีว่าได้ ครบยัง
ไปแน่
นี่น้องไม่ได้ครบเลยครบแล้วครบแล้ว
เดี๋ยวนี้หนึ่งอันเองใช่ไหม เอา
น้องไม่กี่ชิ้นละ
อยู่ไหนวะ
น้องมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้
เออตกใจหมด เอง
น้องได้รับมันนั้นอย่างข้างบน
อะไร
ขึ้นแล้วก็ เอ้ยกดตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้ก็ออกลงมา
เอา น้อง น้องนี่แล้ว
อ๋อโอเค
เขาขึ้นมาแล้ว
ไปไปกัน ไปไปเล่น
ไปไปไหนอะ
ไปเล่นบล็อกกระโดดหุ้นกันโคตรสูงอะน้อง
โอ้ ผมผมผมไม่ผมไม่เป็นเป็นคนกลัวความสูงหรอกครับ ว่าหมีก็ยากเลยก็แค่บล็อกหายเว้ยตกใจหมดอ้าย
นั่นก็อัดคลิปดีถ้าไม่เห็นยากพี่เขาไปพักร้อน
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวสูงจังเว้ย
<laughs>
สูงสูงสูง
นายต้องรอไอ้ขาวๆอ่ะ
สูงสูงสูงเอ้ยสูงสูง
ถ้าไม่เพื่อนเบียดนะมันจะเบียดได้มันจะเบียดแล้วตกเลยนะ
สูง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  สูงสูง
แต่มันก็เยอะเลยนะเดี๋ยวพี่พักร้อนก่อน
สูง
พี่พักร้อนพี่จะออกเกม
สู งสูงสูงสูงเอ้ยสูง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเออสวย
เออสูง
อย่าอย่า
สูงสูง
อย่า กู ตกเลยแล้วเพื่อนผลักเหรอ
ออก ผ่าน พี อี พี แล้วครับ
ต่อกันใหม่ อีพีอะไร
บายบาย